ก็แค่มาม่าผัด
ยากิโซบะครับ
ดูหน้าก็รู้ว่าไม่ใช่คนดีอะ
รูปร่างภายนอกของผมเป็นแบบนี้อยู่แล้วครับ
ไปสมัครงานที่ไหนก็คงไม่มีใครรับละสิ
เปิดร้านมาก็เจอดีซะละ
ขายอะไรเนี่ย
อ๋อ ผมขายยากิโซบะครับ
ยากิโซบะชื่อเหมือนอาหารญี่ปุ่นเลย
ใช่ครับ มันเป็นอาหารญี่ปุ่นครับ ผมเอาสูตรมาดัดแปลงเพื่อให้เข้ากับรสชาติของคนไทยนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมท็อปปิ้งเข้าไปครับ
ก็แค่มาม่าผัดทำเป็นกระแดะอ้างว่าเป็นอาหารญี่ปุ่นทำแบบนี้เนี่ยมันหลอกลวงคนอื่นชัดๆ
ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ผมเอามาดัดแปลงเพื่อให้ได้ราคาที่ย่อมเยาแล้วก็ถูกปากคนไทยมากขึ้นนะครับ ผมขายเริ่มต้นแค่กล่องละ30 บาทเองนะครับ
อะไรนะกล่องละ30 บาททำไมแพงจังเลยวะมาม่าเนี่ยต้นทุนแค่ไม่กี่บาทอย่ามาโกงกันหน่อยเลยฉันเนี่ยก็เคยขายมาก่อนไม่เห็นจะแพงเหมือนที่แกพูดเลย
ผมไม่ทราบนะครับ ว่าตอนคุณขายเนี่ยคุณใส่อะไรลงไปบ้าง แต่ผมกล้ายืนยันเลยนะครับ ว่าร้านของผมเนี่ยใช้วัตถุดิบเกรดดี แล้วก็มีคุณภาพทั้งนั้นเลยนะครับ
อย่ามาโกงกันหน่อยเลยดูหน้าก็รู้ว่าไม่ใช่คนดีอะ ดูสิผอมแห้งมีรอยสักเต็มตัวแบบเนี้ยมันขี้คุกชัดๆ เน่ถามจริงเหอะไม่มีอะไรทำหรอถึงได้ออกมาขายของแบบเนี้ย แต่ถ้าให้ฉันเดาเนี่ยไปสมัครงานที่ไหนก็คงไม่มีใครรับละสิ ฉันละกลัวจริงๆคนแบบนี้เนี่ย
ขอโทษนะครับ ผมแค่มีรอยสักเอง แล้วผมน่ากลัวตรงไหนล่ะครับ
น่ากลัวทุกตรงเลยค่ะ คนมีประวัติอะเนาะยังไงก็น่ากลัวอยู่ละ
รูปร่างภายนอกของผมเป็นแบบนี้อยู่แล้วครับ ถึงผมจะผอมแห้ง แต่ผมกล้าพูดเลยนะครับ ว่าผมเนี่ยไม่เคยติดคุก แล้วก็ไม่เคยทำสิ่งที่ไม่ดีมาก่อนเลยนะครับ
หรอ แล้วอาชีพพวกนี้เนี่ยได้มาจากไหนล่ะถ้าไม่ใช่ว่าไปเรียนมาจากในคุกอะ
ผมไปซื้อสูตรเข้ามาครับ ผมแค่อยากมีรายได้ที่ได้มากกว่ามนุษย์เงินเดือนก็แค่นั้นนะครับ
โอ๊ยไม่ต้องมาแก้ตัวหรอกนะฉันไม่เชื่อหรอกแล้วถ้าฉันเป็นเจ้าของบริษัทเนี่ยฉันก็คงไม่รับแกเข้าทำงานดูสิลายทั้งตัวแบบนี้ถ้าเกิดรับมาแล้วเกิดเรื่องขึ้นมาในบริษัทเนี่ยฉันจะทำยังไง
คุณจะซื้อไหมครับ ถ้าคุณไม่ซื้อรบกวนอย่ายืนบังหน้าร้านผมนะครับ เดี๋ยวลูกค้าคนอื่นเขาจะไม่กล้าเข้าร้าน
ฉันไม่ซื้อหรอกนะแต่ฉันจะซื้อไปเนี่ยฉันก็ไม่กล้ากินแค่เห็นหน้าพ่อค้าเนี่ยก็ผะอืดผะอมละแล้วอาหารที่ทำเนี่ยสะอาดหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ถ้าจะให้ฉันเดาเนี่ย รสชาติก็คงแย่มากๆคงมีพวกเดียวกันเท่านั้นแหละที่จะเข้ามาซื้อกิน
คุณคะ เราเนี่ยขายยากิโซบะมาตั้งนานแล้วนะคะ ถ้าไม่ดีอย่างที่คุณพูด ลูกค้าก็คงไม่มาซื้อซ้ำหรอกค่ะ ฉันว่าถ้าของของเราดีไม่ดีเนี่ย ให้ลูกค้าเป็นคนตัดสินดีกว่านะคะ
หลิว ผมว่าปล่อยเขาไปเถอะครับ อย่าทะเลาะกันเลย เราเพิ่งเปิดร้านเอง เดี๋ยวลูกค้าก็ไม่เข้าร้านหรอก
ก็ได้ค่ะที่ฉันไม่พูดเนี่ยเพราะว่าฉันเห็นแก่ลูกค้าหรอกนะคะ
โชร้านพวกแกเนี่ยไม่มีทางได้เงินฉันแน่นอน ยากิโซบะขี้คุกฉันไม่มีทางมาอุดหนุนหรอกนะ
พร้อม เป็นไรอ่ะเหนื่อยเหรอ
เปล่าหรอกคุณ คุณก็ดูสิ ลูกค้าเขาหนีหมดเลยอ่ะ ขืนเป็นแบบนี้มีหวังขาดทุนแน่เลย เปิดร้านมาก็เจอดีซะละ
นี่คุณจะเอาคำพูดของเขาเนี่ยมาคิดทำไมอ่ะเราเองก็สู้กันมาตั้งนานแถมไม่พอหนักกว่านี้เราก็เจอมาแล้ว แล้วอีกอย่างเราไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูดคุณจะกังวลทำไมล่ะ
คุณครับ คุณก็ดูสิ ลูกค้าหน้าใหม่ที่เขาอยากลองชิมร้านของเรา เขาก็ไม่กล้าเข้าร้านแล้วว่า อีกอย่างเราจะรอลูกค้าประจำแบบนี้มันก็ไม่ได้นะคุณ แล้วที่ผู้หญิงคนนั้นพูดอ่ะ คนในตลาดเขาก็ได้ยินหมดเลย
งั้นเอางี้ละกันฉันมีวิธี
เอ้ยเดี๋ยวก่อน คุณจะทำอะไรอ่ะ
เอาเถอะนา เชิญชิมยากิโซบะของร้านเราก่อนนะคะร้านของเราเนี่ยไม่เหมือนใครเลยค่ะเส้นเหนียวนุ่มแถมไม่พอมีท็อปปิ้งเนี่ยให้เลือกมากมายเลยนะคะราคาหลักสิบอิ่มแล้วก็ถูกใจแน่นอนค่ะ คุณคะ
ครับ
ชิมก่อนนะคะ
ขอบคุณครับ
ของค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
นี่ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ผมเอายากิโซบะ2กล่องนะครับ ใส่ไส้กรอกใส่หมูแล้วก็ใส่ทุกอย่างเลยครับ
ได้แล้วครับคุณลูกค้า คุณลูกค้ารอสักครู่นะครับ
ได้ครับ
เห็นไหมฉันบอกคุณแล้วไงเราต้องมั่นใจในตัวเองและมั่นใจในสิ่งที่เราขาย
ครับคุณ
น่ากินจังเลยนะครับ
ค่ะ
รอสักครู่นะครับ นี่ครับคุณลูกค้าทั้งหมด60 บาทครับ
นี่ครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ได้ครับเหนื่อยไหมครับ ที่ผมพาคุณมาเดินตลาดแบบนี้
ร้อนนิดหน่อยอะค่ะแต่ว่าร้อนมากกว่า คือดาไม่ค่อยชอบที่แออัดแล้วก็อากาศร้อนๆแบบนี้เลยค่ะว่าแต่คุณเนี่ยพาดามาแถวนี้ทำไมหรอคะ
เออคือผมอยากทำความรู้จักกับคุณมากขึ้นนะครับ อยากรู้ว่าคุณชอบหรือว่าไม่ชอบอะไร อีกอย่างคุณจะได้รู้จักตัวผมมากขึ้นไงครับเราก็เดินห้างจนเบื่อแล้วผมก็อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศบ้างครับ
งั้นก็ได้ค่ะ
แล้วตอนนี้คุณหิวหรือยังครับ
ก็นิดหน่อยอะค่ะ
งั้นเรากินอาหารสตรีทฟู้ดแถวนี้ไหมครับ มีอยู่ร้านนึงผมอยากให้คุณลองไปชิมดูนะครับ คือเจ้าของร้านเขาเนี่ยใจสู้มากเลยนะครับ ถึงเขาจะล้มหลายครั้ง แต่เขาก็ฮึดสู้จนมีทุกวันนี้ได้ ผมนี่ยอมใจเขามากเลยนะครับ
ค่ะ ถ้าเขาสู้ขนาดนี้ก็ไม่แปลกเลยนะคะ ที่เขาจะได้ดี ถ้าดาเจอเขาเนี่ยก็อยากทำความรู้จักเหมือนกันค่ะ
แน่นอนครับ เดี๋ยวคุณได้เจอเขาแน่นอน
ค่ะ งั้นเราไปตอนนี้ดีไหมคะ ดารู้สึกว่ามันร้อนนะคะ อยู่นานๆไม่น่าจะดี
เชิญครับ พ่อค้าครับ เอายากิโซบะ2กล่องนะครับ ขอเป็นพิเศษเลย
ได้แล้วครับ
ที่รักคะ ฉันว่าไปกินร้านอื่นดีกว่าเนาะ ดูแล้วน่าจะไม่ได้เลยอะ
ทำไมล่ะครับ ก็ร้านนี้ไงครับ ที่ผมบอกว่าอร่อยอ่ะ
แต่คุณคะ ฉันดูแล้วนะคะ น่าจะไม่อร่อยอะฉันไม่เข้าใจคุณเลย ทำไมคุณเนี่ยต้องพาฉันมากินอาหารข้างทางแบบนี้ด้วย ระดับไฮโซแบบเราเนี่ยมีคนมากินอาหารกระจอกกระจอกแบบนี้เลยนะคะ
ก็เมื่อกี้คุณบอกผมเองไม่ใช่เหรอครับ ว่าอยากจะเจอเจ้าของร้าน ตอนนี้ทำไมคุณถึงพูดแบบนี้ล่ะครับ
ก็ฉันไม่รู้นี่คะว่ามันจะเป็นไอ้ขี้ครูคนเนี้ย
คุณครับ ถึงผมจะมีรอยสักก็จริง แต่ผมไม่ใช่ขี้คุกนะครับ คุณอย่าตัดสินคนอื่นแค่ภายนอกสิ
คุณคะ พาฉันกลับบ้านเดี๋ยวนี้ นี่คือคำสั่ง ไปค่ะ
ถ้าคุณอยากกลับก็เชิญกลับไปก่อนเลย ผมยังไม่ได้กินยากิโซบะเลยนะ
นี่ คุณมีสิทธิ์อะไรมาไล่ฉัน คุณลืมไปแล้วเหรอ ว่าคุณเนี่ยเข้ามาจีบฉันก่อนนะ แล้วฉันก็ไม่เข้าใจคุณเลยจริงๆทำไมต้องพาฉันเนี่ยมาเดินตลาดที่นี่ด้วยก็ไม่รู้ คุณก็รู้นี่ว่าฉันไม่ชอบอะ
ถ้าคุณไม่ชอบก็ไม่ต้องมา ที่ผมพาคุณมาทุกวันน่ะเพราะว่าตลาดเนี่ยเป็นของพ่อแม่ผม
อะไรนะคะ เป็นของพ่อแม่คุณงั้นเหรอ <laughs> ที่รักคะ คือว่า เมื่อกี้เนี่ยฉันอารมณ์ร้อนไปอะค่ะ ฉันขอโทษนะ ที่ต่อว่าคุณไปแบบนั้นน่ะ ฉันขอโทษจริงๆนะ ฉันไม่ตั้งใจอะนะคะ อย่าโกรธฉันเลยนะ นะ
ไม่เป็นไรครับ ที่ผมพาคุณมาตลาดทุกวัน ผมแค่อยากรู้ว่าคุณเข้ากับผมได้ไหม และสามารถดูแลธุรกิจครอบครัวของผมได้หรือเปล่า แต่ตอนนี้ผมรู้แล้วครับ ว่าคุณน่ะทัศนคติแย่ ดูถูกคนดูถูกสถานที่ ทั้งๆที่ตัวเองก็ไม่มีเหมือนกัน
ที่รักคะ ใจเย็นก่อนสิคะ
นี่ไงครับ ผมก็ใจเย็นมากพอแล้วนะ คุณนี่เก่งนะครับ พอรู้ว่าผมเป็นใคร ถึงขั้นเปลี่ยนสีเลย ที่นี่ไม่ต้อนรับคนอย่างคุณครับ เชิญ
คุณดูสิ ขนาดผู้ชายเขายังไม่ไหวเลยอะ
อายแทนเลยเนาะ
อ๋อ แกเนี่ยอย่ามาง้อฉันทีหลังแล้วกัน นี่ฝากไว้ก่อนเถอะ
จ้างให้ก็ไม่ง้อหรอก
นี่ครับ
ครับ